กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขครับคุณยายบินเดียวครับท่านผู้ชมเนาะ ยายบินเดียวสูตรล็อกกองสลากครับ งวดนี้เพิ่นว่าไปไสบ่รอดอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16สิงหาคมพศ2565วังหัน ตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตรงๆแต่เป็นเลขกันครับ เป็นเลขกัน42เลขกัน42ครับออกเลขกันของคุณยายบินเดียวเป็นสูตรล็อกกองสลากแต่เลขตัวคุณยายบินเดียวเพิ่นมักเพิ่นชอบนั่นบ่ออกเนาะครับเนาะบ่ออกเลขกัน ก็ถือว่าคำนวณสูตรล็อกกองสลากนี่ก็ถือว่าแม่นยำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เลยได้โทรติดตามตัวเลขกับคุณยายบินเดียวมาฝาก FC ครับไปรับฟังรับชมทั้งโทรศัพท์เนาะครับเนาะ แต่ก็อยากมีเสียงกอกๆแก๊กๆแหน่จักหน่อยโทรศัพท์คุณยายเพิ่นบ่ดีครับท่านผู้ชมมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆเนาะครับ ไปรับชมรับฟัง เลขล็อกกองสลาก ที่เด็ดสูตรโจโจะเพิ่นว่าสูตรนี่สูตรโจโจะเด้อครับท่านผู้ชมไปรับชมกับคุณยายบินเดียวกันครับ ครับคุณยายบินเดียวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
มากันหลายช่องเด้อครับคุณยายเด้อ
ผู้ใดเนี่ยล่ะ
อันพ่อเทืองสตาร์ราชาแนลครับผมไอสตาร์ชาแนลทองมีสามดาวเบาแอมละทุ่งครับ
จ้า
ครับผมอันคุณยาย บินเดียวครับ
ครับ
อันล็อก กองสลากไว้ยังครับงวดวันที่1กันยายนพศ2565ล็อกยังครับ
เราค่อยเรียบร้อยทั้งเมื่อวานนี่ลูก
โอ
อุ้ยล็อกเมื่อวาน้นี่ครับพ่อเทือง
ย ดีหลายดีหลายโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายที่แบ่งปันให้ช่องสตาร์ชาแนลไอสตาร์ชาแนลให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำแน่
อันนั้นอันแม่อันเสียดายค่ะกันอันล็อกได้ทีหนึ่งออกที่สองบัดนี้โตกัน24บัดนี้
ครับ ออกตกกันเนาะครับคุณยายเนาะ
ถือตัวกัน
ออกโตกัน
ออกตัวกัน
ออก 24
ครับโอ้ย
อันล็อกได้67กับ41มันออก42บัดนี้
ครับ ก็แน่นอนเนาะครับเนาะ
เอออันนี้ยังแน่นอนค่ะงวดนี้
โอ้ย งวดนี้แน่นอนแห้งบ่ครับคุณยาย
ไอ้ แน่นอนค่ะไอ้เอาอันนี้ไอ้ ยายล็อกให้แค่สองหางอันนั้น สองตัวล่างนี่แม่
ครับครับครับลองบอกมาเบิ่งครับคุณยาย
ไอ้เอาปากกามาจดแม่
ครับเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมแล้วครับ
เริ่มแรกไอ้ยายล็อกได้ ยายบ่อยากเว้าเรื่องล็อกได้อันนั้นไอ้โทรศัพท์นะบ่อยากให้สูตรไปนะอยากเพียงแต่ว่า
โอ้ครับได้ครับผมได้ครับ
ยายล็อกให้แล้วยายให้หนูก็แจ้งแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับครับครับได้ครับผม
หางเทียเว้ากันหลายหางเทียหลงหลงลืมเพ้อเพ้อเผลอไป
ครับครับผมแม่นอยู่ครับ
เวลาใส่หัวนะแบบว่าตัวนี้หักออกเท่าไหร่ตัวนี้หักออกเท่าไหร่นะ
ครับครับครับได้ครับ
ใช่กับภาพที่จริงๆนะเวลาถามกันไปต้องถามกับพวกใครดีบัดนี้ กันเว้าคิดเว้าถูก
ครับ
งวดนี้นะเอาให้หางหนึ่งก็ได้เอา หมู่บ้านมันออกยากล่ะ
เมื่อวานออก42ครับ
42อันนั้นงวดนั้นมัน14เนาะตั้ง14ก่อน
ครับ14ท่องมีให้ท่องมีสามดาวเป็นคนเขียน ตัวเลข
เดี๋ยวแยกไปเอาแยกเอาปากกาก็แยกไปเอา
14 เขียน14ใช่นี่นี่
ล็อกไข่คือล็อกไข่หางนึง แต่ว่าไม่ได้เลยสามตัวสองตัวได้เบิ้ลแต่ว่าที่ล็อกไข่เนี่ยหางนึงอยู่ที่นะ
ครับ
อาชีพหมู่บ้านมันออกที่ว่า ฮัลโหล
ครับผม
ตั้ง14ก่อน
ครับตั้งแล้วครับ14
แล้วก็มา42
42
บาทนี้เอามาบวก 4กับ2เป็นเท่าไหร่
4กับ2เป็น6ครับ
โอเคสักลงมา
ครับผม
4กับ1เป็นเท่าไหร่
เป็น5ครับ
ได้5 6งวดนี่
5 6ล่างหรือบนครับ
ได้ 5 6บวกเด้บวกเด้บวกได้5
ได้5
6
โอ้ครับล็อกแบบ
มันอยู่ตรงนี้ลบลบเอาลบกันเนี่ย
โอ้ครับอ่ะลบเดี๋ยวคุณยายบินเดียวครับ
ฮะ
5 5 6นี่เป็นเลขล่างหรือเลขบนครับนี่
เลขล่าง
เลขล่างอันล็อกยูคิงนิ่งได้ป่ะครับตัวนี้
คือจึงนิ่งสองตัวล่าง
ล็อกอยู่คิงนิ่งเลยครับพอเทือง
เออ
โอ้ยมากมากแต่สิ่งเสียดายว่าเจ้าอันที่41ออก42แล้วตัวกัน24ออกตัวกัน
ครับผม โอ้ยบ่เป็นหยังครับเอาบาดนี้สิล็อก
อันนั้นวิธีลบแล้วนี่
ครับครับลบครับบาดนี้ลบ
ตั้ง14ก่อนแล้วก็42
ครับเรียบร้อยแล้วครับ14กับ42ครับ
โอเคบัดนี้ก็4นี่ลบออกครึ่งหนึ่งเลย
4ลบออก2เหลือ 2
4ลบ เหลือ2
ครับ
แล้วก็ไอ้4ออก1เหลือ4ออก1เหลือ3เนี่ยบัดนี้
ครับผม4ออก1เหลือ3ครับ
ลบได้56กับ32
5 6
56 32
ครับพอเทือง
เออแต่แค่สองหางแค่นี้
ครับ อัน32นี่เป็นเลขบนหรือล่างครับนี่
อันไหน
32นี่เป็นเลขหยังครับนี่เลขบนแม่นบ่
เลขล่างนั่นแหละเป็นเลขล่างคล้ายๆกับว่าอันนั้นอัน56นี่ย้ายบวกไอ้32ย้ายลบ
ครับ
14เนี่ย14กับ42เอามาบวกกันได้56เข้าใจบ่
โอ้เข้าใจแล้วครับ
แล้วประเทศ
มีสูตรบวกกับสูตรลบเนาะครับเนาะ
ฮะ
ครับผมมีสูตรบวกกับสูตรลบ
มีสูตรบวกกับสูตรลบแล้วบัดนี้ตัวกันเนี่ยบัดนี้
ครับครับตัวกันครับผม
ตัวกัน21
21ครับตัวกัน
ตัวกัน21ได้ซ้ำนี่แหละแต่บัดนี้เขาสิอัน5665 3223ก็แล้วแต่เขาได้บาทนี้
โอ้แล้วแต่สิซื้อขึ้นซื้อลง
อันกลับกันนะแม่
โอ้ครับ
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาครับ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 
ไปแล้วก็ต้องกลับ
แต่ได้ยัง ได้ลองได้ตัวแบบนี้ที่แหละ
ครับ
อันงวดนี้ได้แค่56กับ32แล้วก็ตัวกัน21
ครับผม
อันบัดนี้เขาก็สิกลับ5665
เลข
3223ก็แล้วแต่เขา
ครับเลขสามตัวล่ะครับคุณยายบินเดียว
สามตัวได้เดี๋ยวก่อน เนี่ยได้หกหาง ได้ลักได้ล็อกเป็นสี่เด้ มันบอกว่าสูตรยากมันหลายอย่าง
ครับ
เอางวดที่มันออกหมู่บ้านมันออกอย่างล่ะ
583ครับ583
583 583มันบอก
ครับ
583หมู่บ้าน583 583แบบนี้อัน สามตัวเนี่ยปกติแต่ก่อนอันเลขสมัยก่อนมันสิมีอันเลขท้ายสามตัวสี่ครั้งมันบอก
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาตัดเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังมันบอก
แม่นครับ
ครับ
เอาตัวที่ สามตัวหน้านี่สองครั้งหลายบัดนี้เอาตัวที่สามน่ะเอาตัวที่สามของอันนั้นน่ะ ตัวที่สามของสามตัวท้ายเห็นไหม มันเลี่ยงกันลงมาสินะเอาตัวนะเอาเลขสามตัวนั้นเลขที่มันออกอย่างวะเดี๋ยวก่อน มันออกสามตัวมันออกอย่างนี้ล่ะ
จังว่าเด้อครับบัดนี้ตัวใดล่ะบ่เทื่อง
โอ้ยบ่ได้จื้อเลย
เดี๋ยวหนูเขียนไว้อยู่
เอาครับครับครับคุณยายเป็นเดียว
มันปรากฏว่ามี227ว่าเลขหน้า
นี่คุณยายเพิ่นเขียนไว้อยู่พ่อเทืองอันตัวนี้ล็อกแบบโจโจ้เลยบ่ครับคุณยาย
เอาแปดเอาหกอย่างน่ะ
ล็อกแบบที่เด็ดอยู่คิงนิ่งบ่ครับคุณยายนี่
ลูกคือนี่เลยสองหางนี่
ไปไสบ่รอดแม่นบ่ครับ
ไปสายบลอดก็คือจะงวดวางหันแล้วงวดวางที่ค่ะตัวโจโจเลย
ครับ โอ้ยแบบโจโจ้เลยครับท่านผู้ชม <laughs>
เอา
แน่นอนนะครับคุณยายเป็นเดียว
วางลงก็ได้วางลง
งวดนี้ล็อกได้แค่สองหาง56กับ32
ครับ
ไอ้ตัวกัน21เนอะ
อืม ครับตัวกัน21ครับ
อันบอกจริงมันบอกยากอยู่บอกมันแบบคล้ายๆกับว่ายายมีสูตรของยายเองนะ
ครับโอ้ยเจ๋วแห้งครับสูตรนี่บ่พลาดเนาะคุณยายเนาะล็อกกองสลากนี่
บ่พลาด บ่พลาดมาตลอดเนาะ
ครับผมแม่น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 
งวดนั้นที่ว่าหนูไปจังต่างจังหวัดในแห่งเขาคักตัว
ครับแม่นอยู่ครับ
จำได้บ่ที่ว่าหนูว่าบ่ได้ลงคลิปนั่น
ครับจำได้อยู่ครับ
หาเก้าเก้าหา
จังว่าผมก็ลืมนะผมว่าแต่เก่าอยู่
ตอนนั้น 59 95ก็ไม่รู้
ครับ เอาซะ
ยายก็ว่ายายเสียดายเสียดายอยู่
ครับแมนอยู่ครับแมนอยู่
อันนั้น
ครับ สามตัวคุณยาย
สามตัวบ่
ครับผม FC เพิ่นทาฟังอยู่นี่ครับ
สามตัวเอาเลยเอาเขียน
ครับผม
011
011
1 177
177
442
177
เออแล้วก็442
442ครับ
เออแล้วก็301
301
867
867
จะได้แค่นี้แหละ
จะค้างนี่พอเทือง
ห้าชุดเนาะครับผมเนาะ
ห้าชุด
ห้า
ห้าชุดครับผม
ห้าห้า
ชุดแต่ว่าข้างล่างได้แค่56กับ32เขาจะเอา23ก็ได้65ก็ได้
ครับ
เขียนให้เขาเลยก็ได้ตัว
ครับได้ครับผม
เอาอย่างละห้าชุดนะนี่เนี่ย56เนี่ยนั่นเขาก็วงกลมไว้ก็ได้ตัว56
นี่สีนี่วงกลมไว้นะ
เออบัดเนี่ย56เขาก็เขียน65แล้วก็ ลงได้32ก็วงกลม32ไว้
ครับ
แล้วก็23นี่สิตัวกันนี่21
อืม
ครับ บาทนี้
นึกออกปะเนี่ย ไอ้ตัวล็อกได้นั่น56บัดนี้เขาก็เขียนให้เขาว่า56
อัน
65จังซี่ แล้วก็ ไอ้ตัวลบแล้วก็ได้32เขาก็เขียน32วงกลมเขาก็เขียน23นี่สินะ
ครับ
ตัวกันนะ21เท่านี้แหละได้เท่านี้แหละ
บาทครับผม
อืม
คันเราบ่กลับให้เขามันก็ได้56กับ56กับ32กับตัวกัน21เท่านั้น
ครับ
เขาไปกลับ23ให้เขาก็65มันก็เลยเป็นหลายหางเข้าใจปะ
ครับ
บ่หลายดอกครับส่ำนี้บ่หลายดอกครับ
อืม
เนี่ยแค่นี้แหละแต่ว่าไอ้ตัวที่ของยายนี่เห็นบ่นี่ หาหางนี่ หาหางนี่โตดเด้อ
โต๊ดบ่ครับ
โตดนำเลย ตัวตรงอะไรแต่ว่าเฮาเขียนน่ะให้เขาโตดนำเขาต้องโตดนี่แหละเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม อัน เน้นๆเพจตัวไหนครับคุณยายบินเดี่ยว
ฮะ
ที่ให้เน้นนักอันชุดไหนครับนี่ไม่ได้ฮะสามตัวนี่
สามตัว
สิให้แน่นเลยมันบ่
ครับผมตัวไหนครับ
เน้นให้ในจักชุดครับผม
แน่นในจุดนึงก็คือว่า สองเอาสองอันเลย
ครับ
ครับผม
เอา011กับ442นี่
011442เนาะที่คุณยายบินเดียวเพิ่นเน้นให้ครับท่านผู้ชม
เนี่ยตัวเน้นทางนี้แหละ
เพราะว่าขอเน้นๆเพื่อว่าท่านใดเพิ่นมีทุนน้อยเนาะคุณแม่เนาะ
อ่า
เพื่อว่าเพิ่นมีทุนน้อยเพิ่นหามันเป็น442ตรงเป๊ะเลยมันก็อาจสิบ่ได้ลงทุนหลายตัวอื่นเพิ่นอาจสิซื้ออยู่ก็อาจสิซื้อน้อย
442กับ 011 เด้อตัวแน่นแน่เนี่ย
อืมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ให้เขาเล่นเลขเขาก็ต้องตดอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับครับผม
ซ้ำนี่บ่หลายหางดอกห้าหางนี่บ่หลาย
ครับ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 
20 คูณ 20ก็ได้เป็นหมื่นแล้ว
ครับครับผม
แม่นบ่
ครับแม่นอยู่ครับ
แม่นครับผม
ยายเติมยายถูกอยู่เรื่อยได้ถูกกัน สามตัวหน้าเดือนหนึงก็ได้สองครั้งอะ ได้ทั้งหมดวันที่1ก็ได้ที่6ก็ได้สามตัวหน้ามั่งสามตัวท้ายมั่งสองตัวมั่งได้อยู่เรื่อย
โอ้ยสุดยอดเนาะครับคุณยายบินเดียวเนาะ
มันบ่หลายได้เดือนได้แต่ละสองใบแต่ละใบ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับคุณยายบินเดียว
เดือนเมษาน่ะถูกคน2 เดือนนั่นได้สี่ครั้งเลยอันเดียวสามตัวหน้าก็ได้สามตัวท้ายก็ได้เดือนหนึงออกสองครั้ง้เนี่ย
โอ ครับครับครับบ่พลาดบ่พลาด
คนเป็นซาเลย คนเป็นซาว่า อันได้มื้อนี้ออกตัวไหนตัวไหนมีแต่คนมาถามงวดบางหันเขาก็ถูกนำอยู่เด้
ครับ
2442เขาถูก50 บาท
ครับผมครับผมโอ้แม่นอยู่ครับ
บอกเขาถูกกันนั่นดิ
ครับครับครับแม่นเลยครับผมแม่นอยู่
เขาถูก50 บาทเขายังซื้อเหล้ามาให้กินเลย
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยวงวดนี้บ่ยากคุณยาย
แรกแรกนั่งแรกเลยนะ ใครบอกเขาบ่ได้คิดหยังนะบอกเขาว่า อันตัวกันเด้ออัน2442ว่าซั่นเขาว่าโอ้ยมักดูเลขตัวนี้ว่าซั่น
ครับ
เขาก็เลยเรียกน้องหัวไปเนาะแล้วผู้ชายมันดูคนเดียวปกติมันรู้จักกันมันได้50 บาท
ครับ
อันกินเหล้ากันแต่ซึมๆอยู่
ครับ
บ้าวโสดนะ
ครับผมครับผมโอ้ยขอบคุณคุณยายบินเดียวหลายๆครับผม
ครับ
คร
ขอบั
บ
นี่บ่มีคนถูกน้ำยายเลยบ่ลูก
คุณครับขอบคุณครับ
อันเห็นมันเด้งขึ้นตุ้มตำตุ้มตำอยู่
ครับ
เห็นมันเด้งขึ้นแดงใจวายอยู่เต็มหน้าเฟซยายอยู่แม่
ครับครับผม
มีคนถูกน้ำยายบ่
เดี๋ยวอันก็มีอยู่หรอกครับมีอยู่ครับคุณยายบินเดียว
มันต้องมีมั่งบางคนเขาเบิ่งตั้ง200,000กว่า
ครับมันต้องมีบ้างล่ะครับเนาะครับเนาะ
โอ้ยตัวกันนี่มันคือคักแต่ว่าตัวกันเฮาก็คักกันแน่นแน่นอยู่ในสมุดหนูนั่นดิ
ครับผมครับผมแมนอยู่ครับคน
แม่บอกว่าตัวกันสองสี่น้องแอมมันยังว่า เอาไม่ยังไงล่ะยายยังว่ายายบอกว่าหาเนี่ยออกสองก็ได้ออกสามก็ได้กันออกสองมันก็เหลือสามกันออกสามมันก็เหลือสองมันก็ยังจะเป็น24เลย
ครับผม
แล้วเฮ็ดเป็นเรื่อยยายแล้วล็อกมาหลายปีด้วยนี่
ครับครับอันนี้มันใจแห้งบ่ครับคุณยายตัวนี้
มันใจ56นี่แหละงวดนี่
โอ้ครับครับมันใจหาหกแห้งเนาะครับเนาะ
56
ครับผม
ไอ้ตัวบวกได้56ตัวลบได้32
ครับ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  โอ้ยครับผมขอบคุณครับคุณยายเป็นเดียว เงินเบิด เงินเบิดครับท่านผู้ชม
ขอบคุณคุณยายมีเดียวนะครับผมเนาะคุณยายคือสิแบบว่าโทรศัพท์เพิ่นบ่ค่อยดีครับ
ครับ
ถ้าบ่าวแอมโทรไปเพิ่นก็จะรูดแบบว่ารูดหน้าจอบ่ได้รับบ่ได้จังซั่นนะครับท่านผู้ชม
ครับ
คุณยายได้ตัดสินใจโทรมาเอง โทรมาเองสงสัยเงินจะหมดครับท่านผมท่านผู้ชมหรือว่าจังไดล่ะเนาะก็ถือว่าขอบคุณคุณยายที่ให้อันตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เบิ่งกันเนาะงวดที่ผ่านมาก็42คุณยายว่าโอ้ยเข้าทุกงวดได้ว่าซั่น
ครับ ครับ
เอา
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายบินเดียว สูตรคำนวณล็อกกองสลากครับท่านผู้ชม ตัวเลขโจโจะเพิ่นว่าไปไสบ่รอดครับทิ้งคิงบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แน่นอนแฮงครับคุณยายบินเดียว ว่าหันก็ออกเลขกัน42ของคุณยายบินเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สูตรนี่ก็คำนวณที่เด็ด ล็อกกองสลาก56 56 56นี่มันใจแห้งครับนี่56มันใจคักล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็32 32กับ56 21นี่เป็นตัวกันครับท่านผู้ชม แล้วก็เลข3ตัวเพิ่นมักครับท่านผู้ชม011 011 442 442ครับท่านผู้ชม177 301 867นี่เป็นตัวกันเด้อครับท่านผู้ชมเป็นตัวกันครับก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมประทามิโชคต่อเนื่องกับคุณยายบินเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่1กันยายนพศ2565ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายบินเดียว สูตรล็อกกองสลากครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ